ที่หอมตรงหน้านี่ค่ะอยากบอกอะไรคะ
ก็ถ้าถ้าอยากถ้าหอมอยู่ตรงหน้าก็คือขอบคุณนะฮะขอบคุณสำหรับ การดูแลตลอดเวลาเกือบปีหนึ่งนะฮะที่ดูแลผู้ชายคนนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานครับเรื่อง เรื่องการออกกำลังกายหรือว่าเรื่องหลายสิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ ผู้ชายคนนี้ขอบคุณมากครับ แล้วก็ ถ้าผู้ชายคนนี้ได้ทำอะไรที่ ที่แบบไม่สบายใจที่ทำให้หอมผิดหวังนะครับ ผมขอโทษนะครับ ถามว่ายังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วก็ยังคิดถึงอยู่นะครับ แต่ว่ามันถึงมันถึงมันถึงจุดที่เราต้องจบ มันก็ต้องจบนะครับ ต่อไปนี้ก็อยากให้ ให้เดินต่อไปนะครับ ผมเพราะว่าชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับขอบคุณบอดี้สแลมครับ
ขอบคุณ
ครับจบดีมาก
เพิ่งมาเหอะเราเหนื่อยสุด เหรอ
ไม่ได้แล้ว
หากคุณกำลังมองหาสินค้าเทคโนโลยีสมัยใหม่ คลิกมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต เรามีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์พร้อมใช้ราคาประหยัดจัดส่งไว มั่นใจในการรับประกัน ทั้งอุปกรณ์สื่อสาร กันขโมย กล้อง ไอ พี เครื่องมือวัด เครื่องตั้งเวลาอัตโนมัติ ติดตั้งระบบบันทึกเสียง call center ระบบโทรศัพท์ในองค์กร จัดหาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากประเทศจีน โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม เก้า